ครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวกลุ่มเกษตรมิตรรักกลุ่มเผาถ่านทุกท่านนะครับวันนี้นะครับวัชพลการช่างเตาเผาถ่านจังหวัดกรสินนะครับอำเภอห้วยพึ่งนะครับวันนี้ก็เปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นตัวใหม่นะครับล่าสุดนะครับเป็น s s 0 5 Plus s p e t i a n นะครับตัวนี้ก็มี r e เควสต์มาจากวิทยาลัยนะครับเกษตรเชียงรายนะครับก็อยากได้เตาเผาถ่านนะครับที่มีระบบ การเผาถ่านที่รวดเร็วนะครับผมก็เลยจับ SS05 ให้นะครับแต่ว่าจะดีไซน์ท่อํำส้มคนไม้ให้อาจารย์นะครับเพื่อดูแล้วมีเสน่ห์นะครับเป็นสื่อการเรียนการสอนให้น้องๆนักศึกษานะครับจะได้น่าสนใจนะครับผมก็เลยออกแบบให้นะครับเป็นท่อํำส้มคนไม้นะครับ2ท่อนะครับตัวนี้นะครับก็นี่นะครับหลักการการทํางานก็ง่ายๆนะครับเราเติมฟืน ใส่ลงในถังนะครับถังนี้นะครับให้เต็มนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับปิดฝานะครับฝาปิดนะครับปิดฝาเข้านะครับนี่นะครับสมมุติว่าใส่ไม้เต็มนะครับใส่ไม้เต็มถังเรียบร้อยนะครับนี่นะครับแล้วก็ใส่นะครับแล้วก็คลิปล็อกนะครับล็อกดีเขาเลยดันเข้า เรียบร้อยนะครับล็อกให้เรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็ทําการจุดไฟนะครับจุดไฟด้านนี้นะครับนี่นะครับเป็นหน้าเตานะครับหน้าเตาด้านนี้นะครับสมมติว่าเรามีเชื้อเพลิงแล้วก็จุดไฟด้านนี้นะครับหลังจากที่ไฟติดนะครับหลังจากที่ไฟติดเรียบร้อยแล้วก็มีเปลวไฟเราอย่าเผาขยะเราก็มาเติมขยะด้านนี้นะครับเราทําเพื่อให้สามารถที่จะกาจัดขยะได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีรอยแก๊ปอย่างนี้นะครับแนะนําให้เราใช้ดินเหนียวนะครับปิดรอยรั่วตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็นําดินดินทรายมาเป็นฉนวนด้านบนนะครับเททับเป็นหลังเต่าให้เต็มเลยนะครับเต็มเต็มฝาถังเลยนะครับก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับตัวนี้อีกอีกชั้นหนึ่งนะครับก็วิธีการทําก็ไม่ยุ่งยากนะครับตัวนี้ก็คือ เพราะว่าเป็นสูตรสําเร็จของเอเอสนห้าที่เราพัฒนานะครับใช้งานได้รวดเร็วนะครับไม้ก็สุกเร็วนะครับคายแก๊สได้รวดเร็วนะครับเพราะว่า,ามีท่อแฝดแบบนี้นะครับเขาก็จะมีเนื้อที่ในการสัมผัสกับเนื้อไม้นะครับแผ่กระจายความร้อนใส่ใส่เนื้อไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับก็เลยทําให้ส่งผลให้ไม้สุกเร็วนะครับคายแก๊สได้รวดเร็วนะครับท่อท่อแก๊สผมก็ใช้ขนาด นิ้วนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งนะครับใหญ่ขึ้นนะครับก็สามารถที่จะคายแก๊สได้รวดเร็วแล้วก็แรงขึ้นนะครับตัวนี้ดีไซน์นะครับออกแบบให้ทันสมัยนะครับนี่ครับเติมน้ําตรงนี้นะครับถ้าเราจะควบแน่นนะครับให้เติมน้ําลงในกระบอกอย่างนี้นะครับนี่ตัวนี้ทําเป็น2ท่อนะครับเพื่อให้ดูสวยงามด้วยนะครับแล้วก็เป็นการควบแน่นได้ได้หลายหลายช่องนะครับก็ทําให้ได้น้ําสมคนไม้นะครับได้เยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นสื่อการเรียนการสอนให้น้องๆนะครับตัวนี้ก็คือทําพิเศษให้เลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับที่คิดค้นตัวนี้นะครับก็อาจจะมีออเดอร์จากลูกค้าอื่นนะครับที่ให้ความสนใจแบบนี้นะครับดีไซน์ที่ทันสมัยก็ให้รีเควสต์มานะครับบอกว่าต้องการแบบไหนนะครับต้องการน้ำส้มข้นไม้ดีไซน์ให้หน่อยนะครับก็ได้ได้หมดนะครับว่าเขาให้ตั้งโจทย์มาให้ผมเลยนะครับว่าต้องการ ส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับต้องการหน้าเตาที่ใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่าต้องการทําระบบเผาถ่านเผาขยะให้ได้เยอะเดี๋ยวจะดีไซน์ให้นะครับพี่น้องนะครับก็วันนี้ส่งเชียงรายนะครับก็คิวต่อไปก็เชียงใหม่นะครับ10 10ลูกนะครับทั้งหมดทั้งหมด10ลูกนะครับโอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับก็เชียงใหม่ก็ทําอะไหล่ไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นงานน่าจะ ประมาณวัน2วันเชื่อมให้เสร็จนะครับแล้วก็เก็บงานอีก2อสวันนะครับรวมประมาณ5วันนะครับก็คงได้ส่งนะครับโอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพจน้ำส้มคนไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะครับเพจหลักนะครับแล้วก็เฟซบุ๊กนะครับวัชพลพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ063นะครับ0 3 4 9 7 2 8 0 6 2 1 4 6้าเจนนะครับพิกัดอำเภอห้วยพึ่งนะครับจังหวัดกาลสินนะครับ แวะเวียนามาทักทายได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ